สวัสดีค่ะ TN ฟาร์มค่ะ วันนี้ จะพามาดูไก่ ลูกไก่อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์เล็กกว่าคราวที่แล้วที่ถ่ายคลิปไว้ให้ดูนะคะ รุ่นนี้ก็จะประมาณ 5-6 เดือนแล้วค่ะ เขาก็จะเริ่มออกสีนิดนึงละ จะมีเยอะ อันนี้ไก่โกลเด้นนะคะ ลูกไก่โกลเด้น แน่ สบตา มองกล้องหน่อย น่ารักสบายดีหรือเปล่า นี่ก็จะมี yellow ปนอยู่ด้วยนะคะ นิดหน่อย yellow เราก็จะเหลือไม่มากแล้วล่ะ ก็จะมีไซส์เล็กกว่านี้อีก เขาก็จะอยู่กรงข้างๆ ไซส์นี้จะยังซนอยู่ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะเลี้ยงไก่สวยงามนะคะ ก็โทรมาได้เลย 081-943-8143 นะคะ